ลุงกับป้าอยู่นู่น ป้าบีไหม ไปฟ้องป้าเลย ฟ้องป้าเลย แม่เช็ดกล้องก่อน ไหนไปบอกป้าบีเร็วใครทำ ไปบอกป้าบี ช้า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 ๆลูก เดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวจัดจัดโจ รอ ที่บอกเขา
เอาไม่แส่มา
เออ
ไม่แส่มา
นี่ ชี้หน้าเลยใช่ไหมบอกป้าบีเลย
นิสัยไม่ดีเนาะ เดี๋ยวเบิ้งหืม หืม
อืม
หืม
อุ้ย <laughs> เดี๋ยว
โกนหนวดแน่บอกดู โกนหนวดแน่ โกนหนวดแน่
แล้วอีท่องเปีย
ตอนนี้ก็อาจารย์หมอกำลังจะ check sound นะคะพี่น้อง
ตอบ อีท่องเปีย
กำลังเช็คเครื่องดนตรีนะคะ
เหลือแจ็คโจ้
<laughs> ไปฟ้องลุงนนท์กับป่านะลุง
ทำให้ดีทำให้ไว
ลุงพบแกงมาหานะ
ข้างเดียวสิ
เอาข้างเดียว เอาข้างเดียว
ข้างเดียวสิ
<laughs>
ข้างเดียว
ทำข้างเดียวแม่ลูก <laughs> หมาหน่อยเอ้ย ยังไงพี่หญิงเนี่ย
เรียกพี่หญิงสิเรียกพี่หญิงสิ
หนูอยากร้องไห้หาพี่หญิงมาหาอ่ะร้องกี่ล่ะร้อง ฮะ เอาก็หนูพูดเอง อ๋อ หนูโตแล้วใช่ไหม อืม อืม นู่นพี่อิงอยู่ข้างบนนู่น อ๋อเดี๋ยวแม่ปิดแฟลชค่ะ นะคะ อ๋อ ถ่ายรูปกับพี่อิงค่อยไปถ่าย
ดาวลวงครับ
พี่อยู่ข้างบน
มีเพลงไหนเสียงสูงวะ
พอค่ะพอพอพอพี่
ผมไม่ร้องกันเลย เอาแล้วนะครับ
เช็คหนึ่งสองสาม
ถ้าตากามี
ไปเป็นแดนเซอร์พี่อิงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมมีอยู่สองคนตอนนี้ แม่บีกับแม่ตุ่ม
เด็กตาดำดำก่อนพูดมาสร้างจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องเที่ยงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัง
ร้องไหม
มีชีวิตดีกว่านี้
ร้อง
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อย่าเป็นหมอลำจะทำเป็นคุณหมอ สั่ง สุดใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกทางในเส้นทางนี้ สักสุดแก้ว่าแก้มี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อพ่อหน้าวง คือหัวใจ ของลุงงงพ่อหัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ แต่ว่าเพิ่นหา อีลาพอลำพอน้อยบ่ ลองไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางบอกลางชา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นหมอลำคืนนี้ เอฟซี นำเขา ขอบคุณพ่อนนท์นะคะมาลัยห้าแสนค่ะ ขยับเข้ามาได้อค่ะเด้อ หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลัง เมื่อมันมา ฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อพ่อหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพ่อหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามลาพอลำขอร้องได้บ่ บอกไปพอได้นะพ่อแต่ว่าบ่เก่งลำหน่วยลำสา แต่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำร้องเพิ่นว่าลำเดียวมี เอฟซี นำเขา ลงมา เชิญเชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลัง หัน
แม่แม่ แม่แม่ แม่ให้แฮดบ่ได้เลย
แก่ค่ะอาจารย์
แม่ ให้แฮดบ่ได้เลยพวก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 
ว่าไงลูก เอาถอดขึ้นข้างบนแล้วเอามาให้แม่เดี๋ยวแม่พายให้
มอดมอด มอดอันนี้ต้องเป็นลายเห็นปะ
ครับ
เมื่อกี้มันเป็นไหมมันแตก
แตกบ่ครับ
มันเป็นไหม
เอามาเอามา
มันเป็นไหม
ไม่แตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ สวิตช์สวิตช์เป็นไหม
<laughs>
อ๋อ แม่นแม่นครับบอสปรับเป็นไม่ครับ
เอาบ่มันมันแตกมันแตก
แม่นครับ
ต้องปรับเป็นยัง
เดี๋ยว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 บอสดูครับ
ไปค่ะเดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ
แม่มาไป
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องขอบคุณอะไรค่ะ